รำรำรำมาที่มารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีดีน่าไกลมาเถอะนะสามคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครเจ้าขวัญใจสระบุรี
ในสังคมที่โลกออนไลน์กำลังเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่า สื่อออนไลน์ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อเราในทุกขณะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน อีกทั้งความรวดเร็วและความสะดวกสบายของโลกออนไลน์ยังถูกนำมาใช้ประโยชน์กับกลุ่มคนทุกสาขาอาชีพ โดยเฉพาะการตลาดออนไลน์ที่กำลังเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด ได้รับการคัดเลือกเป็นสหกรณ์การเกษตรระดับอำเภอ ดำเนินธุรกิจให้บริการกับสมาชิกสามด้าน ประกอบไปด้วย ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรับฝากเงิน สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด ยังมีการดำเนินธุรกิจรวบรวมผลผลิตและจำหน่ายผลผลิต โดยไม่มีการแปรรูปผลผลิต สหกรณ์จึงได้กำหนดแผนพัฒนาประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจ เพื่อเป็นศูนย์กลางการรับซื้อผลผลิตในชุมชน และจำหน่ายสินค้าในพื้นที่อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ขยายตลาดสินค้าข้าวสาร ผ่านช่องทางออนไลน์ สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด มีการดำเนินธุรกิจจำหน่ายข้าวสารบรรจุถุง ซึ่งเป็นสินค้าหลักของสหกรณ์ เนื่องจากสมาชิกของสหกรณ์โดยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา โดยปกติ สหกรณ์จำหน่ายข้าวสารผ่านช่องทางออฟไลน์ คือการจำหน่ายข้าวสารในร้านสหกรณ์ ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ และจำหน่ายผ่านเครือข่ายของสหกรณ์ทั้งภายในและภายนอกจังหวัด เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ และช่องทางการจำหน่ายสินค้าข้าวสารของสหกรณ์ สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด จึงได้จัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจ โดยกำหนดแผนการจำหน่ายสินค้าข้าวสารผ่านช่องทางออนไลน์ โดยสหกรณ์จะจำหน่ายผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ของสหกรณ์ รวมทั้งจำหน่ายผ่าน Shopee Lazada ไลน์ YouTube TikTok โดยมุ่งหวังว่าสหกรณ์จะมีช่องทางการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น การปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด จัดทำแผนพัฒนาเพื่อปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสหกรณ์จะจำหน่ายสินค้าและข้าวสารผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พร้อมทั้งสหกรณ์เพิ่มการบริการส่งสินค้าให้กับสมาชิกโดยระบบ เดลิเวอรี่ สหกรณ์การเกษตรวิหารแดงจำกัด มีความพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบายปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร และพัฒนาสู่การเป็นศูนย์กลางการรับซื้อผลผลิตในชุมชน เป้าหมายสูงสุดของสหกรณ์คือ การทำให้สมาชิกและคนในสังคมมีชีวิตที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดี มีส่วนช่วยแก้ปัญหาต่างๆ โดยยึดแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินงานตามอุดมการณ์สหกรณ์ คือความเชื่อร่วมกันที่ว่า การช่วยเหลือตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตามหลักการสหกรณ์ จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดี มีความเป็นธรรม และสันติสุขในสังคม
รำรำรำมาที่มารำกับพี่รำวงสระบุรี คนดีดีนาไกลมาเถอะนะสามคนอื่น